ฉีดยาหน่อยครับฉีดยาหน่อย
อะไรเนี่ย
ได้ครับ
เมื่อกี้หนูไปจ้างมาฆ่า
ใคร
ฉีดยา
เรียกหนู
หนูไม่ได้จ้างใครมาฆ่าเลย
ไอปิงมึงไปมีเรื่องกับใครเนี่ย
ใครมาไม่รู้หนูโดน
กัปตันมานี่กัปตัน
ยังไม่ทำอะไรใคร
ใครเรียกหนูอะ
ฉีดยาค่ะ
ไอ้พากัปตันไปนี่
มีใครฉีดยาไหมคะ
มึงอยากรู้เนี่ยพากัปตันไปหน้าสอนอตำรวจเขาบอก
ไปยังไง
มีรถปะมีรถปะมีรถปะ
กัปตัน
ครับ
มีรถไหมมีรถไหม
ทากะน่ะมาหา
มี
กูจะไปนอน
เอารถไหมเอารถไหม
มีบาง
มีรถอยู่เอาไหม
นี่ไง
ทากะมา
คืออะไร คืออะไรเขาต่อยกันเหรอ
เอารถไป
หนูต้องไปเป็นพยานปะเนี่ย
น้องตันไปสอนอน้องไปสอนอ
จะถามตำรวจให้
ยืมรถได้ไหมครับยืมรถได้ไหมเอ่ยอันนี้ลัมโบใครอะลัมโบม้าปะ
ไป
ไป หน้าสอนอน้อง
เฮ้ยแล้วเขามาแทงหนูทำไมอ่ะ
ไม่รู้เห็นบอกว่ามีคนบอกว่าขออยากเจอกัปตันแล้วก็เดินเข้ามาแทงพี่แล้วพี่ก็จำอะไรไม่ได้
เขาพูดว่าอยากเจอกัปตันเลยเหรอหนูไม่เคยบอกชื่อใครนะ
ใช่ใช่
มาดีคำควายจบนะแค่แง่งหรือไทย
โอเค
งานเฮมขออนุญาต
แต่หนูแจ้งความกับตำรวจหนูต้องใช้ชื่อจริงแจ้งนะ
เอาใช่เหรอ
เออ ครับ
มอสอยู่ไหนมอส
ก็คุณตำรวจครับ
ตำรวจเปิดให้หน่อย
ตำรวจครับ
ตำรวจเปิดให้หน่อย
อันนี้เอาผู้เสียหายมาหน้าสอนอที่บอกไว้ครับ
ขอบคุณครับ
ต้องทำไงบ้างครับเอาผู้เสียหายมาให้อะครับ
หนูไปนั่งรอข้างในได้ไหมคะ
เข้าไปข้างในเลย
ครับขอบคุณครับ
เข้าไปข้างในเลยครับเข้าไป
พี่ชายคนนี้ที่เข้ามาใน
รองเท้าหน่อย
ใช่ครับ อันนี้ผมเองนะผมเข้าไปหาพี่เองอันนี้ผมเอง
ผู้หญิงอ่ะ
ครับ
ใส่หมวกอ่ะ
คนไหนโอนเงินผิดครับ
อะไรนะคะ
คนไหนโอนเงินผิดอ่ะ
คนไหนชื่อแม่ครับ
ฮะ
ใคร
ไม่มี
คนละเคสคนละเคส
คนละเคสครับ
มันมีสองคน
เรียกเหรอครับ
มันมีคาเลมด้วยคนนึง
คนไหนอ่ะ
แล้วคนไหนอะมอสอยู่ไหน
พี่
ผมขอแค่ ตอนนี้ที่ไม่มีใครแบบไม่เกี่ยวข้องไหมครับ
พี่คะมีแต่คนหน้าแก่อ่ะ
คนไหน
คนไหนอะ
เมื่อกี้เขาแทงใครอะไอ้กำมันแทงใครอะ
เป็นพยานเขาบอกว่าเป็นพยานคน
อันนี้เคสอะไรครับ ขอทราบได้ไหมครับ
เห็นคุณตำรวจบอกว่าให้เอาคนที่โดนแทงต่อหน้าตำรวจมาสนครับ
ได้ครับเดี๋ยวเรียกให้ หรอครับ
มึงไปทำอะไรมาไอ้ปิง
ใช่เสื้อขาว
ทำไมหนูโดนแทง
ฮะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตั้งแต่
คู่กรณีเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมครับ เข้าไปข้างในเลย เออใครไม่เกี่ยว อย่าเข้าไปได้ไหมครับ
อ๋อไปดิ
ไม่เกี่ยวก็หลุดดิ
เห็นหลายคนอยู่ก็เนี่ยอยู่ในห้องนี้กันหมดแล้ว
เข้าไปเลยครับ
รอประตูด้วยรอประตูด้วย
โอ้โห
ชัดเลย
หมดนี้เลยเหรอ
คู่กรณีครับเปิดนะครับ
ผมเป็นคู่นี่ครับคู่ประธานครับ
ผมจะเป็นคู่เวรหรือคู่กรรม
ใช่
มีคนไหนบ้างเนี่ย
อยู่ข้างนอกไหมล็อกประตูให้แมวหน่อย
มีแค่เนี้ยพี่
อันนี้คือที่อยู่ในเหตุการณ์เหรอ
อ่ะใช่
หมดนี่เลยเหรอ
ใช่
ชัดเลยไอ้หนุ่มนี่มันแทงหนูอ่ะ
พี่ดับ
ว่า
ครับอยู่ข้างใน
พี่ตอนแก่
อยู่ข้างในกันหมดเลย ไม่
เมลออกมาหาพี่ก่อนเมล
พี่รอดอยู่ข้างในเนี่ยรับอยู่เลย
ล็อกประตูด้วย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 
คนไหนโดนแทงครับ
หนูครับหนู
เคลียร์กันอยู่ครับเคลียร์อยู่ข้างใน
เรามีเรื่องอะไรกันครับทำไมถึงโดนแทง
ไม่รู้ว่าครับหนูลงรถมาหาเพื่อนก็โดนเลย พี่ต้องถามเขาหรือเปล่าว่าแบบเขามาแทงหนูทำไมอ่ะ
เปียกอดีตเว้ย
ไม่นึกว่าแบบว่าแบบมีเรื่องอะไรกันไงจากเริ่มอ่ะ
ไม่มีนะครับ
ยากยืนยากมันแคบ
หรือมี หนูเคยไปทำอะไรให้พี่หรือเปล่าคะ
ป่าครับข้อแข็งกระตุกครับ
ไม่
มันกระตุกไม่ได้มันแบบว่า เราเอาปากฉลามแทงเขาใช่ไหมล่ะมันก็ต้องเหน็บอยู่ในกระเป๋าอะ
นั่นแหละครับกระตุกแบบกระตุกแบบนี่เลยดิกระตุกเกินอ่ะ
อ๋อมันกระตุกหลายจังหวะเลยดีทั้งนั้นอ่ะ
รออะไร
อ๋อเหรอครับหรือว่าเป็นจังหวะที่เขาผูกเชือกกับปากฉลามไว้แล้วจังหวะแบบเส้นเอ็นกระตุกแล้วแบบเชือกมันดึงมาแบบดึงแล้วก็โดนอีโมเลย ใช่ไหมพี่
อยู่ดีๆก็ล่วงเลยอะค่ะเมื่อกี้
เคลียร์เรื่องอยู่แป๊บนึงน้องเดี๋ยวโทรไป
แล้วสรุปคุณไปแทงเขาทำไมเนี่ย
ครับเดี๋ยวมาไปเอาเพนก่อน
ไอ้นะครับ
ไปแทงเขาทำไมครับ
ไม่รู้ครับต้องมีสาเหตุด้วยครับ
มีครับมันไม่การที่เราจะแทงคนหนึ่งมันต้อง
แต่ผมไม่มีครับผมไม่มี
มันเป็นที่อะไรอ่ะดูท่ามันดิ
อยู่ดีๆเราจะไปแทงเขาเลยเหรอแบบว่าเขาอยู่เฉยๆแล้วก็ไปแทงเขางี้เหรอ
ขอเข้าไปซื้อของก่อน
ใช่ครับ
ผิดคนหรือเปล่าคะตรงนั้นคนมันเยอะนะอาจจะผิดคนก็ได้ค่ะคุณตำรวจ
อันนี้แทงผิดคนไหมครับหรือว่าถูกคนแล้ว
ผิดคนหรือเปล่าเพื่อน
อะไรนะครับ
ฮัลโหลครับแทงผิดคนไหมครับหรือว่าถูกคน
ไม่รู้เหมือนครับ
เรารู้อะไรบ้าง เรารู้อะไรบ้างเนี่ยเราแทง
ถูกที่ถูกเวลาแต่ผิดคนครับ
ก็ ตอนแทงก็ไม่รู้
ไม่ตั้งแต่เราอยู่โฮปทาวกูเข้าโรงพักเป็นว่าเล่นเลยเนี่ย
ปลดกุญแจมือ
เข้ามาห้ารอบแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ โอ้โหจับผมเรื่องอะไรเนี่ย
สรุปหนูไปทำอะไรให้
สรุปเราแทงเขาทำไมเนี่ยผมอยากรู้เหตุผลอะ
ผมบอกไม่รู้ครับเนี่ย
มันต้องมีอยู่ดีเราจะไปแทงเขาแบบไม่มีเหตุผลได้ไง
เราไปทำอะไรให้หรือเปล่าครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ผิดใจกันหรือว่าแบบว่า
กูไม่
หรือว่ายังไงครับหรือว่าแบบพูดไม่เข้าหู
ไม่ได้ทำหนูไม่ได้ท
เอ้าพูดอะไร จับผมเรื่องอะไรไม่รู้เนี่ย
หรือว่าเรื่องอะไรครับ
เมื่อกี้ผมฟังเพลงอะเดี๋ยวครับ
ำวันนี้หนูยังไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะ จะพูดไม่เข้าหูได้ไงอะ
เมื่อกี้ผมฟังเพลงมาครับ
ฟังเพลงแล้วทำไมวะ
เพลง
ฟังเพลงอะไรมาครับเพลงอะไร
คะ
ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังกันนะ
สรุปเราเป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันหรือเปล่าครับ
สรุปคือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับแต่เมื่อไหร่จะจับผมเข้าคุกสักทีครับนะ
อ๋อคืออะไร
อันนี้คือเรายอมรับผิดใช่ไหมว่าเราแทงเขาอ่ะ
ผมยอมรับผิดตั้งนานเนี่ยครับก็แทงต่อหน้าตำรวจผมทำอะไรได้ครับเนี่ย
แล้วทำไปเพื่ออะไรอะคะ
เส้นกระตุกครับเส้นกระตุก
คุณก็ต้องจ่ายค่าทำขวัญให้เขานะทางนั้นอ่ะ
โอ้โหได้เลยครับ
กี่คน
กระเป๋าอะไรครับ
เงินฟรี
เราแทงไปกี่คนครับนี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่เป็นไร
เขาไม่เอาครับ
มันต้องเอาครับเพราะว่าแบบไปรักษาเยียวยาจิตใจไงเราโดนทำร้ายร่างกายอ่ะ
อันตำรวจกระเป๋าแล้วครับแล้วเอาให้เขาเองแล้วครับ
มันต้องให้เขาโดยตรงครับต้องให้เขาโดยตรงเลย
1166
กูต้องทำอะไรเนี่ย
ถ้ามันรับมาของผมมันแบบมันรับไม่ได้ไงเงินทำขวัญผู้แบบผู้กรณีอ่ะ
เอ้าเขาไม่เอาอะครับ
คุณกระเป๋าแล้วครับคุณ
ไม่เป็นไรค่ะไม่อยากได้
เนี่ยครับเห็นไหม
เขาไม่เอาเงินเหรอ
ถ้างั้นผมทำคดีเลยนะครับ
501โอนมาเอามา
อะไรนะครับเมื่อกี้
ถ้างั้นผมทำคดีเลยนะครับถ้างั้น
แล้วผมจะได้ไปฟังเพลงต่อ
นะครับได้
เพลงอะไรครับ
อย่าให้คนที่ไม่เกี่ยวออกจากห้องให้หน่อยครับ
รบกวนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากห้องด้วยครับผม
ผมจะได้ทำคดีตรงนี้
เราก็เป็นผู้เสียหายนะ
อ่าคน
ไม่ครับ
คนอื่น
ไม่ครับคุณ
เอา
งั้น
เอาค่ารักษา
ออกเชิญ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 ออกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ทำคดีนะครับ
เอาไงครับฝั่งนี้จะเอาค่ารักษาหรือเปล่าครับ
เอา
เพราะว่าถ้าทำคดีมันจะไม่ได้พี่รอสครับเขาบอกเอาค่ารักษาครับพี่รอส
มีบทเพลงจะฝากไหมครับ
เขาบอกเอาค่ารักษาพี่
โหโดนเล้า
มีฝากบทเพลงไหมสักหนึ่งเพลง
เพลงแล้วอันนี้ครับพี่ผมเปิดละ
ขออนุญาตทำคดีนะครับขออนุญาตทำคดี
อย่าไปฟังเพื่อนมันก็แค่ภาพมายาเว้ยอย่าลืมความจริงเพื่อนออกมา
โลครับ อันนี้ใครพูดอะไรเปล่าครับ
มีอีกคดีหนึงครับ
คืออะไรคืออะไร
ที่ผ่านมา
พี่รอ
เคยเจ็บปวดได้เหรอคะ
เดี๋ยวส่งหลักฐานให้ครับ
แป๊บนึงพี่แล้วพี่รอแป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งทำคดีพี่
อยากรู้
อย่าลืมความจริง
น้ำตาที่มันหยดลงหน้าผมพยายาม
เบอร์ตำรวจมาเดี๋ยวให้เขาส่งรูปไปให้
ส่ง
เราที่จะเคยเป็นคนวาดอย่าง
71802
เป็นคนแรกที่ผมไม่คิดจะลืม
พี่รออย่าเพิ่งทำนะพี่มีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง
หลักฐานอะไรอะคะ
นี่ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
คือพวก
มีหลักฐานอีกเหรอ
โดนแทงกันก่อนนะครับก่อนที่กัปตันจะมา
แป๊บนึงนะผมดูก่อนนะ
อ๋อแล้วสรุปเขามาแทงหนูทำไมเนี่ย
ผมก่อนนะมันไม่เกี่ยวกับผมแล้วถ้าเกี่ยว
อ่า
ผมในคุกก็ได้
แป๊บนึงนะครับขอดูก่อน
ขออนุญาตทำคดีนะครับอย่าพี่ทำเลยอย่าพี่ทำเลย
เอ่อ
เดี๋ยวค่อยมารับผมในคุกก็ได้ครับประกันโดนกี่นาทีครับ
พี่ลอสมีคนหนึ่งอ่ะ
มันไม่เกี่ยวคนนี้ว่าไม่เกี่ยวคนนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวละ
60 นาทีครับ
พี่สี่คดีนะคนเนี้ย
สี่คดีนะ
ฮะ
สี่คดีพี่
หลบหนีกระทำความผิดซึ่งหน้าควักอาวุธในพื้นที่สาธารณะทำร้ายร่างกายถึงแก่ชีวิต
เขาหลบหนีได้เหรอเขาไม่ได้
ใช่ครับเขาวิ่งหนีครับ แล้วกำลังจะขึ้นรถแต่ผมยิงทันพอดี
ตรงนะครับผมไม่โกหกตำรวจนะ
พี่สปริงสรุปเขามาแทงหนูทำไม
ทั้งหมดสี่คดี
พี่ไม่รู้มีคนเดินเข้ามา
อันนี้เดี๋ยว
ถามว่าตอนแรก
เรื่องคดีไม่ได้ครับส่วนเรื่องเวลาต้องคุยกับผบแล้วแหละ
มีคน
เขาเป็นคนทำคดีครับก็เนี่ยคนตรงหน้าคุณเนี่ยที่เขากำลังทำอยู่น่ะ
จำได้แค่เสื้อสีขาว
ได้
สีขาวใส่หน้ากาก
ถามแล้วก็สักพักหนึ่งอ่ะก็เหมือนเดินมาแล้วกูก็เห็นภาพสุดท้าย
ประกันไหมประกันไหม ใช่ครับประกันไหม
โดนตัวเองโดนแทงอ่ะแล้วก็หาย
ไม่ประกันใช่ไหม
เหลือ30 นาทีครับประกันเหลือ30 นาทีครับ ชื่อคดีผมเป็นชื่อคดีเส้นกระตุก
เอาผมใส่ไปทำร้ายร่างกายอารมณ์นี้ครับ
พี่รอส มีอีกคนหนึ่งอ่ะเขาส่งหลักฐานมา
สวัสดีครับผมตำรวจเนเวอร์สมิธ
นั่นนะผมดูก่อน
ฝากดำเนินคดีให้กูที
ไม่แล้วก่อนที่จะมาเปิดเพลงเนี่ยมันคืออะไรกันอ่ะ
ไม่รู้เพื่อนก็พี่สปริง
โทรไม่รับไงพลาดซะ
มีคน
ไม่ใช่พี่
มีคนอยากเจอมีคนมาหาที่กระดาษกลางกูไปถึงปุ๊บ ตายเลย
อันนี้ข้างหลังนี่คือเขา
คืออะไร
แล้วก็นั่นแหละก็เจอบุคคลหน้าคุ้นเขาเป็นคนแทง
น่าจะ เสร็จแล้วใช่ไหม จะได้เชิญ
แต่ว่าคนที่แทงเราใส่
อันนี้คือหลักฐานเพิ่มคืออีกคนหนึ่งที่แทง
ใช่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 พี่ไอดีล่ะ ไม่ใช่เบอร์อะเบอร์
เขาใส่หน้ากาก
15203
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อะไรอะ
จะได้เชิญ
ใช่ใช่ใช่
หน้ากากเด็ก
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่ใช่ใช่